ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าข่าวใหญ่ก็คือภาคใต้ น้ำท่วมใหญ่ น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมดินโคลนเหมือนเหมือนแม่สายเลยอ่ะเหมือนเชียงใหม่เลยอ่ะ หนักมาก มากๆเลยอ่ะผมเห็นแม้กระทั่งเห็นรถเห็นทุกอย่างแล้วเห็นกระดูกโครงกระดูกเห็นบ้านลอยเห็นทุกอย่างเลยคือจริงๆแล้วก็ดาวโพเพทัสมาบอกเนาะก็ไม่ค่อยอยากจะเห็นหรอก แต่มันเป็นการเตือนภัยนะครับ จริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเวลานะครับฟังดีๆนะครับ คือห้าถึงเก้า ฟังดีๆนะครับ คือช่วงเวลาที่จะเกิดส่วนใหญ่จะเป็นช่วงของตีห้าถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็ ช่วงห้าโมงเย็นหรือถึงสามทุ่มก็คือห้าถึงเก้า แล้วก็เลขที่อันตรายที่สุดก็คือวันที่ห้าถึงวันที่เก้าฉะนั้นมันก็จะเป็นวันที่ห้าถึงวันที่เก้าพฤศจิกาแต่เผอิญเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนฉะนั้นมันก็เกิดขึ้นได้เช่นวันที่ยี่สิบห้า หรือวันที่ยี่สิบเก้า ฉะนั้นผมก็จะบอกเลยว่าภายในสิบสี่วันนี้เนาะก็มีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นนะครับ ภาคใต้ หนักจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะแล้วก็อะไรนะ ผมบอกวันเวลาไปแล้วเนาะก็คือจริงๆแล้วเวลาคือภายในสิบสี่วันนี้ละกัน แต่เกิดขึ้นได้ตั้งแต่คืนนี้เลย นะครับแต่ เวลาที่ แรงที่สุดเลยตีห้าถึงเก้าโมงเช้าหรือหรือนะครับ ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม แล้วก็วันที่ที่อันตรายที่สุดคือวันที่ห้าถึงเก้าแต่เผอิญดาวโพเพทัสมาบอกว่าจะเกิดขึ้นเลขห้าเนาะก็คือวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้า ฉะนั้นอีกไม่กี่วันนี้ แต่หนักนะหนักมากๆเลยอ่ะ อ่ะสรุปก็คือเห็นกระดูกลอยมาด้วยเห็นศพอ่ะ แล้วก็เห็นบ้านลอยเห็นของเสียหายเยอะมากเลยนะครับ น้ำทั้งสะอาดและก็เป็นโคลน หมายหมายถึงว่าน้ำมันมีแบบปนทั้งสองแบบก็จะบอกว่าน้ำท่วมนะ ท่วมหนักเลยฉะนั้นอย่าลืมนะครับผมเป็นหมอดู หมอดูพลังจิตโปรดใช้วิจารณญาณนะครับใช้ความเชื่อบนส่วนบุคคล มันเกิดขึ้นทั้งหมดห้าจังหวัดเนาะแต่ทั้งหมดมันจะเกิดขึ้น ในช่วงเวลาไล่เลี่ย เกิดขึ้น ในวันเวลาไล่เลี่ย ต้องบอกก่อนนะว่าหนักมากนะขั้นต่ำห้าจังหวัด หนักนะ เอา สตูล ระนอง สตูลระนอง พังงากระบี่ สตูลระนองพังงากระบี่ แล้วก็สุราษฎร์นครศรีธรรมราชมันหลายที่เนาะแต่เอาจังหวัดพวกนี้ก่อน สงขลา หลายที่จังเลยอ่ะแต่เอาหลักๆเนาะ ภาคใต้เนี่ยหนักเลย หนักมากนะเหมือนที่เชียงรายเหมือนที่แม่สาย แล้วก็เหมือนที่เชียงใหม่ เหมือนที่พะเยาเหมือนที่แพร่น่านเหมือนหลายที่นะครับ อ่านไม่ทันเนาะ ก็ นี่คือมาบอกเล่านะเป็นคำบอกเล่าเป็นคำบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าสำคัญผมดูดวงเนี่ยผมไม่ได้ดูให้ทุกคนนะครับ ผมดูเฉพาะคนที่มีบุญสัมพันธ์ มันอยู่ตรงที่ว่าพร้อมหรือเปล่าห้ามกู้ห้ามยืมห้ามขอห้ามลำบากใจลำบากใจนี่เป็นเรื่องใหญ่นะแสดงว่า ไม่ทุกคนจะได้มาดูดวงกันนะครับไม่ใช่ผมไม่อยากจะดูดวงนะ ผมอยากจะ อยากให้คนมีบุญสัมพันธ์และคนคนนั้นใช่กับสิ่งที่เขาจะได้รับคำตอบ ยี่สิบห้านาทีสี่คำถามนะครับ สตูลละนอง พังงากระบี่สุราษฎร์ อ่ามีคนเขียนเนาะ แล้วก็นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุงหลายจังหวัดอยู่แต่เอาจังหวัดหลักๆที่ผมไล่ไปก่อนนะ เอาจังหวัดไล่ไปเรื่อยๆเลยนะมันเกิดขึ้นแน่นอน ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่อันตรายก็คือห้าตีห้าถึงเก้าโมงเช้าหรือห้าโมงเย็นถึง สามทุ่ม เวลาที่จะต้องระวังก็คือไอ้วันที่ต้องระวังก็คือวันที่ห้าถึงวันที่ เก้าเดือนพฤศจิกาแต่มันมาแล้วฉะนั้นวันที่ยี่สิบห้าหรือวันที่ยี่สิบเก้าก็ต้องระวังอย่าลืมนะผมเป็นหมอดูคำทำนายผมไม่ได้พูดให้กลัวหรือตกใจ แต่ให้ระมัดระวัง เราก็ใช้ชีวิตปกติได้นะครับ เช่น ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองใกล้ภูเขา หรือว่าใกล้ชลประทาน หรือว่าทางน้ำเราก็ ระมัดระวังช่วงเวลานั้น แล้วเราก็แค่ยกของขึ้นที่สูง เราเห็นละฝนมันตกมาแบบโอ้ย ร้อยมิลลิเมตร หรือว่าเกินร้อยอ่ะสองร้อย วันก่อนสองร้อยยี่สิบ ที่อุทัยเนาะเป็นร้อยอ่ะ ฉะนั้นหรือที่เพชรบุรีนี่ยกตัวอย่างเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ระวังแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมทำนายไปแล้วเนาะว่าที่ที่ไหน ที่เคยเกิดจะเกิดรุนแรงและแรงกว่าเดิม น้ำท่วมที่ไหนเนาะก็จะเกิดที่เดิมและแรงกว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญอีกหลายๆพื้นที่ที่ไม่เคยน้ำท่วมจะได้ท่วม